สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกรกฎ นะครับ เป็นการทำนายครึ่งปีหลัง ของปีหกเจ็ดเนี้ย นะครับ ผมจะอาศัยดาวตรีเทพก็คือพระฤหัสราหูและพระเสาร์เป็นจุดตั้งต้นในการทำนายนะครับ ผมไม่ใช้ดาวจรที่เป็นดาวเดือนเพราะดาวจร ที่เป็นดาวเดือนเนี่ยเขาเดือนอ่า หนึ่งเดือนเนี่ย นะเขาเดินหนึ่งราศีแสดงแสดงว่าในแต่ละเดือนอ่ะมันจะมีคำว่าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะอังคารเนี่ยเดินช้าแต่ก็ไม่ได้ช้ากว่าเขามากหรอกครับแค่ราศีละสี่สิบห้าวัน นะช้ากว่ากันนิดเดียวไม่เหมือนดาวตรีเทพ นะครับตรีเทพเนี่ยอย่างพฤหัสเนี่ยเดินเร็วสุดแล้วหนึ่งปีราหูสิบแปดเดือนเสาร์สองปีครึ่งโดยประมาณเห็นไหมเนี่ยเป็นดาวปีอยู่ตรงไหนก็แช่ป้ายอยู่ตรงนั้นแหละ นะกว่าจะขยับนี่แม่ช้าเหลือเกิน จึงนำมาทำนาย ทายทักเกี่ยวกับ อะไรที่มันระยะยาวๆนะครับเริ่มจากใครก่อนเริ่มจากพระฤหัสก่อน นะฮะ ลัคนาราศีกรกฎนะครับ พระฤหัสอยู่ที่พฤษภเนี่ย เรียกว่าพระฤหัสให้คุณจริงนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ในดวงชะตาเดิมจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้เดี๋ยวนี้ พระฤหัสบดีที่มาอยู่ในราศีพฤษภอ่ะเขาให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาครับ นะแต่คำว่าให้คุณเนี่ย มันก็ต้องมีให้โทษด้วย เป็นไปไม่ได้ครับให้โดยไม่เอาไม่มีครับหรือว่ามาเอาโดยไม่ให้ก็ไม่มีครับอาจจะให้มาก เอาน้อยๆ หรือมาเอากันใหญ่ๆแล้วให้นิดเดียวอย่างนี้ได้เลยแหละนะครับ พระรหัสอยู่ตรงเนี้ย เขาเป็นใครก่อน พระฤหัสบดีของคุณก็คือมาจาก ราศีมีน นะครับราศีมีนก็คือสุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะญาติผู้ใหญ่ก็ได้สุภะความสำเร็จก็ได้ นะฮะ มาอยู่ในภพลาภะโอ้โหฟังแล้วสบายใจยังไงก็ไม่รู้ลาภะราบผลงอกเงย <laughs> ดูดีชะมัดดูดีจริงๆแหละเพราะรหัสตรงเนี้ยดูดีจริงๆนะฮะ จะบอกว่า ต่างถิ่นแดนไกลนำโชคนำราบมาให้อันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภอันนี้ก็ถ่ายได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภอันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับนะฮะ ตรงนี้ตำแหน่งสวยนะสำหรับพระฤหัสบดีนะสวยสวย นะฮะสวยมากด้วยนะฮะ คือกรกฎเนี่ยได้ทุกคนฮะพระรหัสอยู่เนี้ย ฉันจะยังไงก็ช่างฉันจะได้จากพระรหัสอันนี้ค่อนข้างจะแน่นอน นะ แต่แต่ให้ยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องเพราะอะไรฮะ เพราะพระรหัสถึงจะให้ทุกคนกรกฎได้ทุกคนนะยืนยันกรกฎได้ทุกคนแต่ต้องดูบริบทของพระรหัสนี้ เข้ามาอย่างไรล่ะ บริบทผมไปดูที่ไหนเนี่ยฉันจะไปดูที่ไหนเนี่ยก็ไปดูทักษะนี่แหละครับ นะไม่ต้องไปดูใครอะดูทักษะ ทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับ บริวาร อายุเดชสีนะฮะ มูละอุตสาหะมนตรี การกินี นะครับแปดทักษะ ถ้าเป็นบริวารอายุเดชสีอะไรพวกนี้เขาเรียกว่ากลุ่มที่ดี มีหนึ่งเดียวครับการกินีนะครับ การกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงเอาละนะฮะ มาฉายหนังเศร้าก่อน หากพระรหัสลัคนาราศีกรกฎหากพระรหัสบดีของคุณเป็นกาลกินีแล้วก็ นะฮะเรียกว่ายังไงก็ยังได้อยู่ครับ ตำแหน่งเนี้ยยังไงก็ยังได้อยู่ครับ แต่อะไรฮะกาลี ได้อย่างทุกขราบได้อย่างเป็นทุกข์ นะฮะ เสียใจแล้วได้มา ได้มาแล้วเสียใจนั่น นั่นเขาเรียกทุกขลาภ มีคำว่าเสียใจตามท้ายอ่ะได้ไหมได้แต่มีคำว่าไม่ดีไม่งามหรือเสียอกเสียใจตามท้ายตรงนี้ก็ได้ครับนะถ้าเอาภพเรือนมาใส่นะเอาภพเรือนมาใส่นะฮะ สุภะมาอยู่อย่างเงี้ยเออ เสียใจอะไรกับญาติผู้ใหญ่แล้วได้โชคได้ลาภอันนี้ก็ถ่ายได้ นะหรือหรืออะไรฮะ หรือได้มาอย่างมีเงื่อนไขนั่นนั่นนั่นนะฮะเป็นกาลีนี่ ได้อะไรมาล่ะไม่รู้สินะสุภะให้มานะสุภะให้มา ได้ความสำเร็จได้ความสำเร็จนี้มาก็ได้อะ แต่แต่มีเงื่อนไขหน่อยนะอ่ามันอยู่ที่ว่าลัคนาราศีกรกฎคุณคุณคุณน่ะ คุณรับเงื่อนไขตรงนั้นได้ไหม อ่าถ้ารับเงื่อนไขได้ ก็เอาไปสิอ่าแต่ฮะรับเงื่อนไขไม่ได้ฉันได้นะสมมติว่าฉันได้ได้แน่ๆถ้าถ้าฉันหยิบอะฉันได้แน่ ฉันหยิบอะฉันได้แน่แต่เงื่อนไขเนี้ยฉันรับไม่ได้หรอก ไม่ไหว ก็ผ่านไปนี่กาลีครับเนี่ยกาลี นะอ่ะถ้าเป็นสีล่ะสีคือสิริมงคลนะครับ สิริมงคลเกิดตรงนี้เรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ นะฮะ นำความสำเร็จนำโชคนำลาภมาให้ฉันแบบแทบจะไม่มีเงื่อนไขใช้ว่าว่าแทบนะ อาจเจอเงื่อนไขแต่แต่เป็นเงื่อนไขแบบว่า สบายเงื่อนไขนี้โอ้สบายฮะ หรือไม่มีเงื่อนไขยังได้เลย เอาไปเลยเอาไปเลยไม่มีเงื่อนไขเอาไปเลยถ้าเป็นสิริมงคลเนี่ยจะทายได้อย่างนั้นนะฮะต่างถิ่นแดนไกลมีโชคมีลาภอะไรมาให้เอาไปเลยฉันไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายหรอกเอาไปเถอะอ่ะก็สบายใจอย่างนั้น นะฮะนี่นี่คือดีบริบทไงมาดีก็เป็นอย่างที่ว่ามาร้ายก็เป็นอย่างที่ว่านี่แหละ นะครับพระรหัสเนี่ยนอกจากสุภะและนั่นนั่นเจอตัวเป้งเขาแล้ว <laughs> เขามาจากธนูด้วยสินะฮะ ธนูนี่อลิครับอลิครับอลิแปลว่าอะไรอลิแปลว่าปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สินโรคภัยไข้เจ็บนะฮะเฮ้ยจะบอกว่ามีโรคภัยไข้เจ็บถึงตัวได้เหรอทายได้นะไม่ได้พูดเล่นนะทายได้นะนะฮะ หากเป็นกาลีเฮ้ยระวังเจ็บไข้ได้ป่วย นะเป็นกาลีนี่ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยทายได้ครับระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะอันนี้ทายได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ทายได้เหมือนกันนะ ทีนี้ อลิเนี่ยมันแปลว่าปัญหาเฮ้ย ฉันต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างและฉันได้ลาภได้ผลหรือลาภผลนี้มา เข้ามาอย่างมีปัญหาอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่อันนี้ก็ทายได้ นะฮะเพราะพฤหัสเนี่ยไม่ได้มาเรือนเดียวนะอย่าลืมเขามาสองเรือน พอมาสองเรือนมันก็มีได้สองเรื่องอะครับ นะฮะไอ้เรื่องตรงที่มีนเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกครับไอ้เรื่องตรงธนูเนี่ยอันนี้ก็น่าน่าวิตก เฮ้ยภาระหนี้สิน พฤหัสอยู่อย่างนี้สำหรับลัคนาราศีกรกฎนะฮะอริมาอยู่ลาภะลาภะเป็นอริ นะฮะ หนี้สิน เป็นลาภะอ่าหนี้สินเป็นลาภะ อันนี้ เงินเจอบ่อยๆอันนี้เจอบ่อยมากเลยคือเงินกู้ครับ นะฮะ ภาระหนี้สินงอกเงยอ่ะอ่ะลาภะนี่ภาระหนี้สินงอกเงยไปกู้ก็ได้เงินกู้นั้นมา แต่ตรงเนี้ยมันจะต้องจ่ายคืนเขานะเสียดอกเบี้ยนะอ่ามันถึงเข้าข่ายภาระหนี้สินไง ตรงนี้ก็ถ่ายได้นะตรงนี้ก็ถ่ายได้หากอะไรฮะหากเป็นกาลีอ่ะเราต้องใส่เนี่ยผมจะต้องฉายหนังสองรอบรอบหนึ่งเหรียญเหรียญมีสองด้านมีหัวมีก้อยรอบหนึ่งเป็นหัวอาจจะเป็นดี ก้อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องชี้ให้เห็นทั้งสองด้านเพราะจะให้ลัคนาราศีกรกฎเขาเหมือนกันทุกคน เป็นไปไม่ได้ครับ นะฮะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเหมือนกันใครมันจะเหมือนกันหมดละฮะลัคนาเดียวกันเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะลัคนาเดียวกันใช่ เฮ้ยดาวจรน่ะดาวเดียวกันนะเออก็ใช่แฮะ เอาแล้วไงมาทำนายไม่เหมือนกันล่ะแหมใช่ไหม ก็นี่แหละผมถึงชี้ให้เห็นว่าบริบทเขามาไม่เหมือนกันคุณคุณมาแบบหนึ่งอีกคนก็มาแบบหนึ่งเรื่องราวมันก็พลิกผันได้ นะฮะยังมีดาวเดิมอีกนะอย่าลืมแต่ละคนเกิดมาก็มีดาวเดิมเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะดาวอยู่ตรงไหนบ้างล่ะอย่าอยู่ตรงไหนบ้างล่ะนะฮะ มาให้คุณกับพระรหัสตรงนี้มา มาให้โทษกับพระรหัสตรงนี้มาก็พลิกผันไปอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาศัยลัคนากับดาวจรทายเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาดครับ ขนาดผมวางทักษะไว้ให้เพื่อให้ขยายความ มันยังไม่เป็นอย่างนั้นเลย นะเพราะอะไรฮะเพราะยังมีดาวเดิมที่ต้องร่วมทำนายก็เหมือนว่าไปตัดเสื้อฮะ คุณไปตัดเสื้อของคุณอ่ะคุณใส่พอดีอ่าคนอื่นอาจจะใส่หลวมก็ได้นะ คนอื่นอาจจะใส่คับก็ได้นะ เฮ้ยเขาใส่พอดีเหมือนคุณแต่เขาอาจจะไม่ใส่สวยเหมือนคุณเพราะว่าไม่ได้ดีไซน์มาเป็นของเขาอะดีไซน์มาเป็นของคุณอะคุณใส่สวยสุดอะก็คือเป็นคุณมากที่สุดก็คือต้องใช้ทั้งหมดเขาเรียกว่าโจทย์ไม่ครบคำตอบถูกต้อง เป็นไปไม่ได้ฮะมันใกล้เคียงใช้ดาวจรกับลัคนาได้แค่ใกล้เคียง จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมิได้เพราะโจทย์ไม่ครบนี่อธิบายให้เข้าใจแล้วเข้าใจใช่ไหมทีนี้ พระรหัสอยู่อย่างนี้นะฮะอริมาอริมาถ้ามาดีอ่า ปัญหาภาระหนี้สินนี้ ก็ไม่กวนใจฉันละ หรืออาจจะเรียกว่าเฮ้ย ฉันมีคนมาช่วยแฮะไอ้เรื่องปัญหาภาระหนี้สินเนี่ยไอ้เรื่องปัญหาภาระหนี้สินเนี่ย เฮ้ยมีคนมาช่วย อ่าได้ทุเลาละ หากเป็นกาลีอะ ปัญหาภาระหนี้สินนี้ เงื่อนไขเยอะแยะเลย นะอย่างเช่นเงินกู้เงี้ย เป็นสี กู้เงินพอดีและเป็นสีเฮ้ยฉันกู้เงินได้ อ่ายังไงฉันก็กู้เงินได้ เฮ้ยดอกเบี้ยก็ไม่แรงเอาอยู่ไหมฉันเอาอยู่อ่าฉันเอาอยู่นะหากเป็นกาลีอะ ได้เหมือนเดิมฮะ ได้ฮะโทรบอกเงินกู้คุณอนุมัตินะดอกเบี้ย เฮ้ยดอกเบี้ยขนาดนี้เลยไหวไหมว่ากาลีนี่กาลีนี่ไหวไหมว่าเอาไหมอ่ะตัดสินใจเองเอาไม่เอาแล้วแต่คุณแหละเห็นไหมทายอย่างนี้ได้ครับ นะพระรหัสอยู่ตรงนี้แต่ โอกาสให้โทษ จะน้อยสักนิดหนึ่ง อ่า จะให้คุณเป็นส่วนใหญ่สำหรับลัคนาราศีกรกฎเพราะรหัสเนี่ยให้คุณเป็นส่วนใหญ่แต่ให้โทษมีไหมมีแต่ ให้โทษแรงๆอ่ะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เป็นไปได้หนึ่งทักษาเสียพร้อมกับดาวเดิมทำร้าย อันนี้พระรหัสอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้เถอะ เล่นเรียกว่าไงฮะเล่นให้ล่วงได้เลยนะครับยืนยันครับเคยเจอไหมเคยเจอสิถึงกล้าพูดตัวจริงเสียงจริงเขามีนี่นะฮะจังหวะแหมแหมสิบสองปีจะให้คุณสักทีหนึ่งนะฮะ แม่ ดาวเกิดก็เล่นงาน ทักษะก็เสีย ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่เลยทีนี้นะฮะแหมเขาเหมือนกับ เขาถูกเขาถูกรางวัลกันทั้งหมู่บ้านแม่ฉันไม่ถูกอยู่คนเดียวทำไมฉันต้องเป็นคนอย่างนั้นวะอาจเป็นไปได้สำหรับบางคน นะอาจจะเป็นคนคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่เยอะหรอกแต่มันมีได้ครับแล้วผมก็เคยเจอก็เลยทายได้อย่างนั้น นะครับอ่ะเรามาดูราหูกับพระเสาร์กัน นะครับ พระเสาร์เนี่ยสำหรับลัคนากรกฎเนี่ยพระเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนมังกรเนี่ยพบปัตตานีครับ ปัตตานีแปลว่าอะไรปัตตานีคู่ครองก่อน คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา คุณเขา ฉันเธอ <laughs> นะลูกน้องหัวหน้าหัวหน้าลูกน้อง นะ คนฉันคนที่ฉันไปคุยด้วยไปติดต่ออะไรก็ช่าง ได้หมดฝั่งตรงข้ามอ่ะนี่บ้านฉันนี่บ้านเธออ่ะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ นี่คือมังกรสำหรับลัคนาราศีกรกฎนะทีนี้ เจ้าเรือนมังกรไปไหนพระเสาร์ไปไหนพระเสาร์ไปเรือนที่แปดครับพบมรณะ นะนะ เสาร์ไปอยู่มรณะปัตตนิไปมรณะนะในส่วนเสียก่อนนะในส่วนเสีย อาจจะห่างไกลจากคู่ครองครับ คู่ครองฉันเจ็บไข้ได้ป่วยครับ นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะหรือห่าง เออตามนั้นแหละคิดเอามรณะไปเลย <laughs> ถ่ายได้อย่างนั้นครับ นะฮะในส่วนดีล่ะ คู่ครองฉันไปมรณะในส่วนดีนะฮะมรณะในส่วนดีเนี่ยมันอาจจะเป็นมรดกก็ได้ นะฮะแต่คำว่ามรดกเนี่ยมันโอ้โหตีความได้เยอะเลย ในปีนี้อ่าเรียกว่าพระเสาร์อยู่ที่ราศีกุมสำหรับลัคนากรกฎบางคน อาจเจอคู่ครองที่เป็นมรดกชาวบ้านเขาอันนี้ก็ทายได้ ยังไงเหรอมรดกชาวบ้านเขาก็เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วอะไรฮะแล้วฉันดันไปปฏิสัมพันธ์กับเขาซะนี่ จะไปคุยอะไรได้หมดแหละปฏิสัมพันธ์อะนะฮะจะไปคุยไปอะไรได้ ตามสบายเถอะนะเขาไม่ว่าง <laughs> เขาไม่ว่างเขามีเจ้าของนะไอ้มรณะ ตรงนี้ก็ยังแบ่งออกอีกเป็นสองแบบคือ ของคนของของอะไรก็ว่าเรียกว่าของของคนอื่นเขา ถ้าคนอื่นเขายังใช้งานอยู่อ่ะเออมรณะของเขาอ่ะเขายังใช้งานอยู่ฉันก็ไปเสียบสิถ้าอย่างนี้ อันนี้ก็อืมนะ อย่างนั้นก็คงจะวุ่นวายแหละ อ่ะหากเป็นมรดกชาวบ้านเขาที่เขาไม่เอาแล้ว อันนั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อยก็คงไม่มีปัญหาอะไรอ่ะเขาไม่เอาแล้วนี่ไม่เอาแล้วฉันเอามาพัฒนาก็เรื่องของฉันสินะปัญหาอยู่ที่ว่าเขายังใช้งานอยู่แต่ฉันไปเอาของคนอื่นเขาตรงนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะอาจจะวุ่นวายซะหน่อยวุ่นวายแน่ละวุ่นวายแน่ละนะฮะตรงนี้ก็ถ่ายได้นะฮะ หรือหรือหรือ คู่คู่ครองฉัน เขามีมรดกตกทอด เออ อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ทายดีนี่ทายดีนี่เอออย่างนี้ก็ได้ นะฮะ หรือ มรณะแปลว่าจากไปคู่ครองจากไปไอ้คำว่าจากไปในที่นี้จากไปดีก็เช่น คู่ครองฉัน จะต้องไปรับตำแหน่งแห่งหนอ่าทำให้อะไรฮะทำให้ห่างเหินกับฉันแต่มันยังเป็นห่างเหินที่ดีอ่ะเขาไปเจริญรุ่งเรืองไง พอเจริญรุ่งเรืองเออ ห่างกันแต่ได้ผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะความมั่นคงหน้าที่การงานอ่ะแลกกันไม่ว่ากันตรงนี้ก็ยังถ่ายได้นะมรณะ นะฮะปัตตนิมรณะตรงนี้ก็ถ่ายได้อื้อเลย คือ ผมนี่นะ ดูดวงมาเนี่ย เห็นดาวอยู่ลัคนาเดียวกันดาวอยู่เหมือนกัน ถ่ายซ้ายถ่ายโอ้ มันทำไมไม่เหมือนกันวะ มันน่าจะมีอะไรที่มันเบ็ดเสร็จขาดเอออยู่ตรงนี้ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเฮ้ย ก็คงจะดีไม่น้อยแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นง่ายๆ ผมก็คงตกงานละ <laughs> แต่ละคนไม่เหมือนกัน ดาวเดิมนี่อยู่เหมือนกันลัคนาเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน เฮ้ยทายออกไม่เหมือนกันแฮะ แต่มีข้อแม้นะไอไม่ออกเหมือนกันเนี่ยทายไม่ออกเหมือนกันเนี่ย หรือทายไม่เหมือนกันเนี่ย มันอยู่ในภพเรือนนี้นะไม่ใช่ว่า อยู่อย่างเงี้ยไปทายที่เมษอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนั้นก็คงไม่ใช่แล้วมันอยู่ใน กลุ่มนี่แหละอยู่ในมรณะนี่แหละอยู่ในเรื่องนี้แหละแต่มัน มันได้หลากหลายจริงมันมีความหลากหลาย เมื่อคืนก็เพิ่งเจอหลากหลายจริงๆโอ้มุมนี้ก็ได้เว้ยเฮ้ยเอาได้ไหม เอาภพเรือนมาเฮ้ยได้แฮะ แต่ไม่คุด คือเพิ่งสดมันสดไปมันร้อนหน่อยเมื่อคืนนี้เองมันร้อนไปนิดนึงก็เลยเฮ้ย <laughs> ไม่ถ่ายต่อเพราะว่าแหม่เดี๋ยวเจ้าตัวมาฟังนะฮะนะ เออมันอยู่อย่างนั้นแหละเรียกว่าเออมันอยู่อย่างนั้นแหละก็วุ่นวายชะมัดญาติเลยอ่ะ ก็อยู่ประมาณนั้นอ่ะนะฮะเสาอยู่อย่างเงี้ยยังได้อีกไหมยังได้อีกนะฮะเสาอยู่มรณะนะฮะ เหมือนกับ อ่า เรื่องมรณะมันเป็นเรื่องเก่าก็ได้ฮะเรื่องเก่าๆเรื่องเก่าๆที่คู่ครองฉันทำเอาไว้ ถ้าทักษะดี ก็เกิดผลประโยชน์เรื่องเก่าๆที่เขาเหมือนไปวางเบ็ดเอาไว้อะปลาติดเบ็ดแล้วเว้ยอ่าไปกู้มาสิอ่าปลาติดเบ็ดแล้วเนี่ยไปเอาปลามาสิไปกู้ปลามาสิอ่า ถ้าทักษะเสียเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ที่สามีนะที่คู่ครองทำเอาไว้อะ ปัญหาเกิดละทีนี้นะหรืออาจจะเรียกว่า ไอ้คู่ครองที่มันเป็นมรดกชาวบ้านเขาว่าอ่าที่มันยังไม่สะอาดอ่ะต่อให้บางทีสะอาดแล้วก็ได้เฮ้ย ไอ้ของเก่าเนี่ยมันกลับมาหลอกหลอนหรือว่ามามีอะไรบางอย่างซ่อนอ้าวเฮ้ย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 จะเลี้ยวจะยูเทิร์นเหรออ่าอย่างเงี้ย ก็เคยเจอเธอจะยูเทิร์นเหรออ่ามรณะเข้ามานะเธอเดินออกมานานแล้วนะอ้าวเธอจะเลี้ยวกลับเหรอเอ้ยก็เคยเห็นเหมือนกัน นะก็เคยเห็นเหมือนกันนะฮะ เสานี่ยังเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยเฮ้ยช่วงเนี้ยฉันกับคู่สัญญาพอกันทีฉันกับคู่หุ้นส่วนพอกันทีอันนี้ก็ยังถ่ายได้ นะอันนี้ก็ถ่ายได้นะฉันกับหัวหน้าคนเนี้ยพอกันทีฉันกับเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยไอ้พอกันทีอ้าวถ่ายได้เหมือนกัน นะฮะถ่ายได้เหมือนกันทีนี้ไปดูราหูกัน ราหูในราศีมีนนะฮะราศีมีนคือสุภะราหูเป็นอะไรฮะมรณะมาสุภะละทีนี้ เสาดันราหูราหูดันพระรหัสละทีนี้ <laughs> นะฮะดันพระรหัสละทีนี้ มรณะมาสู่สุภะนะฮะมาสู่สุภะ เออสุภะอย่างที่บอกอะความสำเร็จก็ได้แฮะ เรื่องเก่าๆนำความสำเร็จมาให้ฉันเออก็ถ่ายได้ นะฮะ หรืออะไรฮะ หรือจะบอกว่ามรณะมันแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะ สุภะอย่างที่บอกฮะญาติผู้ใหญ่ก็ได้ ญาติผู้ใหญ่ก็ได้ เฮ้ยมรณะมาสู่ญาติผู้ใหญ่เออก็ตามนั้นก็ได้แฮะผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือผู้ใหญ่อย่างนั้นแหละ ถ่ายได้อย่างนั้นเหมือนกัน นะฮะเออเฮ้ยไม่ค่อยดีฉันถึงได้ลาภะที่ว่าเป็นทุกขลาภไงนะฉันถึงได้ลาภะที่เป็นทุกขลาภไงเออนะฮะมีมรณะมาสู่ผู้หลักผู้ใหญ่ฉันก็เลยได้ลาภได้ผลแต่เป็นทุกขลาภเสียใจและได้มาแหละ นะเสียใจและได้มาอย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะ มรณะเข้ามาอีกมรณะเข้ามาอีกนะฮะ มรณะเข้ามาอ่าถ้าถ้าดูพระเสาร์ร่วม แล้วราหูมาอยู่อย่างเงี้ยนะฮะก็อย่างที่บอกฮะ คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอ่ะถ้าเป็นคู่ครองอย่างที่บอกครับคู่ครองเมื่อสักครู่แล้วอะไรฮะ แล้วดาวมรณะก็มาสู่สุภะเงี้ยนะฮะ บางทีการแก้ปัญหานี้ก็ให้ความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับ หรือไอ้เรื่องที่คาราคาซังเนี่ย มันถึงเวลาฮะอาจจะจบได้ได้สวยอะ จบสวยบางทีสวยแบบไหนฮะ bye bye ก็สวยได้นะฮะ bye bye ก็สวยได้นะอ่านะฮะพอเว้ยไม่ไหวเว้ย bye bye ก็สวยได้ครับ หลายๆอย่างฮะเกิดความสำเร็จอะไรบางอย่างแล้วไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเสียหายเนี่ยพระเสาร์ที่เสียหายเนี่ยสุดท้าย มีความสำเร็จให้ อ่าแสดงว่าเฮ้ย ข้างหน้าก็สวยอยู่เหมือนกันแฮะวันนี้วุ่นวายซะหน่อยวันหน้าน่าจะแก้ไขได้สวยงามนะก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้ครับ นะฮะ มรณะมรดกอาจคือ คุณมีเกณฑ์ได้มรดกตกทอดนะผมบอกให้ลัคนาราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ได้มรดกตกทอดหรือเรื่องเก่าๆเกิดผลประโยชน์ให้อย่าให้คืออย่าให้ตรีเทพเสียก็พอ นะครับหากมีอ้าวกาลีพระเสาร์หรือราหูพระเสาร์หรือพระรหัสเป็น กาลีเนี่ย นะฮะ เสากาลีราหูกาลีพระรหัสกาลีสามองค์เนี้ยถ้าติดกาลีสักองค์หนึ่งเนี่ย นะฮะ มันจะพานถึงกันได้ครับอืมพระเสาร์พระรหัสเป็นกาลีแล้วราหูกับเสาเกี่ยวอะไรเกี่ยวครับ เอาเป็นว่าเกี่ยวครับเกี่ยวแน่ๆละ นะหากตรงนี้เป็นอ่ะเขาเขาเป็นสิริมงคลเป็นสี ก็รับผลประโยชน์ไปด้วยครับทั้งสององค์ก็รับผลประโยชน์ไปด้วยครับ นะฮะจะเป็นอยู่อย่างนี้ครับ นะฮะน่าจะนึกออกประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกรกฎนะครับ สวัสดีครับผม